สาวสมหวัง Channel
อ่าภาษาหยังล่ะภาษา
สาว
ภาษาไทย
ไทย
เออได้ให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะ
สาวสมหวัง Channel อ่ะกดติดตามให้น้องเพิ่นในเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นอ่ะใช้เบิ่งไปซะ
มาเอา ใช่น้องล่ะอืมอ่ะกดกดเฮาก็ได้สามคนแล้วเด้นี่
นี
เอามาเบิ่งให้เบิ่ง
่ พ่อแม่พี่น้องอ่ะทาง เอฟ ซี สาวเมยเนาะเข้าไปติดตามทางน้องเพิ่นแหน่
อืมนี่ช่องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เพิ่นมีช่องเพิ่นเอง
สาวสมหวัง Channel ว่าซั่นเนาะอ่ะโอเคกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จวดของเพิ่นเลยมันง่าย
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็มาหาน้องสมหวังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กะมันบ่ไกลก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดก็ไปหาทางน้องเพิ่นกันเด้อพี่น้องเนาะโดย
ก่อนพักก่อน
อ่ะสบายด
สบายดีน้องละ
ี
ๆโดยสบายดีเนาะ
<laughs> มาหอดเฮือนน้องสมหวังเพิ่นอยู่ตูบ
มานั่งอยู่ตุน้อยคือเก่าคือเดิม
แม่น
น้อยเนาะ
แม่น
โดย
อืมเขาน่าจะบ่ด่าน
แม่น
งามเนาะ
โดย
ไก่เฮือนพอดีเลย
อืมแม่นแม่น
สาวบัวสิมาลักเกี่ยวเอายามเป็นหมากเพิ่นเพิ่นบ่คิด
<laughs> ก็จ้องหน้าให้นี่มัน
เนาะ
แม่น
งามเด้
แม่น
แม่นบ่ล่มบ่นี่น้องละ
ระวัง
อืม
ก็บ่มั่นใจปานใด
อืมปีตะเก่าเด้จ้ะ
คือ
ปีแต่เก่าก็ล่มอยู่
อ
อืม
มันสูงแรืง
ม
งามเลยนี่เนาะ
ปีนี้ยันปีนี้ยันล่มเนาะพองามเนาะปีนี้กันเนาะ
แต่ก็ อืมไอ้กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ
ยัง
อ
ยัง
ื
เป็นหยังคือบ่กินน่ะ
ม
ถ้าไปกินอยู่ตลาด
สิไปตลาดอีกแล้ว
แม่น
มื้อวานนี่ก็ไปจนค่ำแล้ว
อืมไปซื้อหยังเด้มื้อนี้เนาะ
สิไปเอาของฝากหมู่ฝากมาให้
โอ
อืม้
แนวสำคัญไหมจ๊ะเป็นทุลุงทุเรียนมาแบ่งกันเด้
สำคัญอยู่หน่อยหนึ่งหมู่
อ
หมู่แบบสืนิทเดะ
ม อืมเพิ่นเพิ่นอยู่กรุงเทพบ่
อืม
แม่น เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พู้น
โอ้ฝากมาให้
อ๋อแล้วเพิ่นฝากมาให้
แม่น
โอ้
ค่าพระนี่เสียหลายบ่เนาะทุเรียนน่ะ
ของโปรดสาวบุญตาว่าซั่นแต่ของโปรดของสาวเมยบ่แม่นเลย
<laughs> บ่มักบ่สามมื้อ
สาวเมยบ่มักเกิน บ่มักกินข้อย
เป็นหยังหอมโพด
แม่น
อืม
มื้อนั้นหลานก็ฝากมาให้เพิ่นกินหน่อยหนึง
แม่นข้อยบ่มัก
อุ้ยเพิ่นว่าอ้าวเจ้าขอละแฮงมักเขาว่าเนาะก็เลยว่าดีๆว่าเนาะคง <laughs> อืมสิไปกับไผนั่งล่ะ
แม่น ว่าสิไปกับแม่
อื
โอ้
มโดยโดยไปหาของฝากเอามาได้บ่ไปกับแม่
ได้ ใส่รถเอา
เออรถจักรอ่ะ
รู้จักบ่ แม่น
อืมก็สิบ่หลายแล้วนะแบบเขาเจ้าเป็นเอามาเป็นหน่วยสิบ่
แม่น เป็นหน่วย
อืมโดย
โอ้ไป
มันเก็บกินเด้เนาะ
ใส่แก๊สมา
แม่นน่ะเป็นหน่วยมากผัดหิวตกทึบตีนแม่แม่งได้ระวังได้
เลือดออกไหมเนาะ
อืม
เป็นน้ำก็ระวังแน่
แม่นแม่นเนาะ
แม่น
โดย
มาอย่าบัดใส่ธงใส่หยังเนาะหลุดมือย่านอีกแล้ว
อืม โดย
แม่น
เป็นจังไดค่ะเปิดใจรับสายบ่หวั่นบ่ไหวบ่
บ่ไหว
อืมจนจนโจะบ่
โจ๊ะ
เอออย่าบอกแล้วว่าบล็อกถิ่มนำก็มีบ่แล้วเนาะ
ก็บ่ บ่ได้บล็อก แต่ว่าบาง มีแต่เขาเจ้าหั้นบล็อกเรา
เอ้
เนาะ
ยหันเอง
บางคนแบบเราบ่ได้ตอบ เพราะว่าเราตอบบ่ทันเนาะ
อื
แม่น
ม
เขาเจ้าก็ เออ แบบ
คือสิบ่อยากคุยนำเพิ่นสิประมาณนี้อะเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็คิดไปก่อนเนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเปิดใจใหม่เนาะก็หลาย
แม่น
แม่น
ผู้หลายคนเข้ามาก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า
แม่น แม่น
ทางน้องเพิ่นก็งามเด้
แม่น
<laughs>
นั่น I love you ล่ะ
อ้าว
<laughs>
<laughs>
อืมเห็นคนงามบ่ได้เด้เนี่ยนั่นคันหนุ่มๆหรือผู้บ่าวมาสัมภาษณ์นี่น้องเฮาแฮ่งคืนแล้วนี่เนาะ
แม่น
แม่นก็บ่ติเพิ่นเนาะ
อืม แม่นๆ
แม่น
อืมจนรับบ่ทันว่าซั่นเนาะรวนโทรศัพท์ฮ้อนแล้วบ่หะ
ร้อนอยู่
<laughs>
<laughs> ไปไสคือบ่รับข้อยติ
แต่เช้าแต่ห้าโมงเลยมื้อนี้
ป๊าดเพิ่น
อืมมื้อนี้
โทรมา
ปลุกเลย
ได้
แม่น โทรมาทางเบอร์แต่ห้าโมงเช้าเลย
โดย อื
ปลุกเลยนะเนาะ
ม
ปลุกเลย
<laughs>
<laughs>
แล้วนอนจักโมงแล้วน้องน้องเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็นอนเกือบตีหนึ่ง
โอ
อืมตื่นจัก
้
อืม
โมงแล้วบัด
ตีหนึ่ง
ตื่นก็ห้าโมงหั้นแหละ
โอ้
อื
ได้นอนก็ประมาณอยู่
ม
สี่ห้า ห้าชั่วโมง
แม่น
แม่นอยู่
เสื้อๆพันๆแหล้วเนาะ
แม่น
<laughs> ปิดนิดบ่เวลานอน
ก็ปิด แต่ว่าเพิ่นโทรมาทางเบอร์เฮ็ดได้ซะ
อื
อื
ม
มเพิ่นเล็บไปเฮ็ดใหม่บ่งามแท้น่ะ
<laughs>
เออ ช่างท้วงเนาะ
อ้าวงามบ่ดีเนาะเล็บมันเนาะอืมข้อยอยากได้เด้อหาบ่แม่นหยังได้ค่ะ
โอ้ยเจ้าอย่าไปเฮ็ดเด้อ
อ่าแน่ว่าอืม
เจ้าไปอย่าไปเฮ็ด
อืมงามน้องล่ะเนาะ
งามคือคนน่ะเนาะ เข้ากันแล้ว
เจ้ามีลูกน้อยเจ้าบ่ต้องเฮ็ดอืม
<laughs> ข้อยก็ใช้ผัว
แทงตา
เออ
บ่
แม่นความลาว
<laughs> เอ้าคาเล็บเด้เนาะ
เออ
แม่นอยู่
อืม
จกตาลูกเฮ็ดอีไหลเนาะ
ใส่ผัวบัดนี้
<laughs>
มันก็ลำบากหลายอย่างเดะสาวบุญตา
แม่นแม่นเอ้ยหยอกกันเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เฮฮาแน่
เจ้าน่ะ แม่น
<laughs> สร้างสรรค์ให้น้อง
คันเว้าโศกเศร้าหลายก็มันก็บ่คักเนาะ
เพราะว่าน้องนี่ เฮาเว้าให้ยิ้มให้งามอะนะ
แม่น
อืม
เนาะจะว่าบ่ล่ะ
แม่นแม่น
แม่น
อืม เอฟซีว่างามแม่น
ก็คือทางน้องเพิ่นว่าแหละเนาะถ้าบ่ได้แต่งหน้าแต่งตานี่บ่กล้าออกจากเรือนเดะ
เพิ่นเว้าบ่อ
แม่นื
มเคยแต่งแหละเนาะ
บ่มั่นใจในตัวเอง
แม่น
อืมถ้าแม่น
ถ้าคือ
ก็บ่ติไผ
เฮาน่ะ แต่งหน้าสีปากแดงๆเฮาบ่กล้าออก <laughs> เฮาย้านหมู่เว้าเอาเด้ <laughs> คนละแบบพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เพิ่นเป็นสาวเด้ก็เคยแต่งเนาะเพิ่นก็ผู้จบผู้งาม คือเฮานี่โอ้ยไปไสก็ได้พี่น้องขอแต่ล้างหน้า <laughs> สาวบัวได้จ้ะคือกันบ่
คือกัน
เอ้ย สาวบัวแฮ่งคัก เข้าคลิปได้แล้วหน้าหมอกขนัวขนัว <laughs>
<laughs> เออคือน้องหวังบ่อย่าว่าคือข่อยนะ
แม่น สาวบัวดอก
มั่วแล้วซุมเจ้าน่ะ
หยอกหยอกสาวบัวพี่น้องเอ้ย
เว้าหยอกเนาะ
อ้าว สาวบัวก็จะซีเรียสกว่าหยอกซิกะ
เลย <laughs> แต่งอีดีก็แต่งแหละเนาะคะแนนมันสิงาม
อ้าวเนาะ แม่น โอ้
ก็ก็สิแต่งนี่ก็ก็สิงามคือน้องก็ได้
<laughs>
<laughs> อืม
ให้น้องแต่งให้บ่ซะ
ให้น้องแต่งบ่น้องเคยแต่งหน้าแต่งตาบ่แต่งเป็นบ่
แต่งก็ตาม
ก็ยังบ่เคยแต่งให้ผู้อื่นจักเทื่อ
อืม โอ้ได้แต่ตัวเองเนาะ
แม่น
โครงหน้าเจ้าบ่ได้เข้ากันกับเขาเจ้าเด้อ
อืม
ขออนุญาตเจ้าอย่าให้แต่งตัวทีบเด้
อาจสิว่าอ้าวคือบ่งามคือน้องหวังว่ามันบ่แม่นได้เนาะอืม
เออ เออ โครงหน้ามันคือกันจ้า
แม่น
อืม
คันคันคันสาวมือสิคืออยู่เนาะเอาเข้าไปนั่งมึงด้วยสาวมือ
เจ้าก็อย่าเว้าแต่บ่บ่บ่
ไปเข้าไปนั่งก็สิอืม
บ่
คืองามนะเจ้าก็ได้
เจ้าอย่าไปชุบข้อยนั้น
<laughs> อ้าวคู่กันเนาะเอา
แม่น
โอ้ยเจ้าก็อย่าเว้ากลัวข้อยใจสิขาดอันนี้นะ
ๆได้เข้าตลาดนำบ่น้องล่ะ
บ่
เออก็คือไปไปรับของแล้วก็มาเลย
ไป ไปเอา แม่น
อืม
อืม
ใช้เมื่อวานเห็นไปตลาดบ่
แม่น
อืม
มาจากโมงน้องล่ะ
ประมาณหกโมงแลง
โอ้หกโมงแลงพุอ้าซื้อเสื้อผ้าบ่
แม่น
อืม
แต่ยังบ่ได้ซักซ้ำ
ได้หลายบ่
ได้ชุดหนึ่ง
อ๋อได้
อืมชุดหนึ่งแพงอยู่บ่น้องล่ะ
ประมาณ ราคาเท่าใดบัดนี้เนาะ
จื่อบ่ได้บ่
จื่อบ่ได้
<laughs>
ห้าแสนบ่
โอ้
บ่ ประมาณสองแสนปลาย
โอ้สองแสนปลาย
อื มโอ้ย
เอ้อสองแสนถ้วน เขาเจ้าลดแสนเก้าสิบ
สองแสน
อืม
อืม
แม่นล่ะ
โดยโดยคือน้องเพิ่นนี่ซื้อเสื้อผ้าหยังก็บ่น่าเกลียดเนาะเพิ่นแบบใส่
แม่น
แม่น
ง่ายเด้อซะ
เพราะว่าเพิ่นหุ่นดี
แม่น
<laughs>
เด้หุ่นคือเจ้า
บ่
แม่นๆ
นี่ก็
ตัวน้อย
บ่
<laughs>
บ่ตัวเองเบ่งไปซะ
บ่เต็งเบงเพราะว่า
บ่แม่นเบ่ง
บ่แม่นเบงหยังไดพี่น้องก็กินดีอยู่ดีบ่เอา
บ่แม่น อ้าผัวเจะเลี้ยงดีเนาะ
โอ้เว้าจั่งซี้ซะซะเนาะ
อืม
แม่น
มันจั่งบ่บ่น้อยใจตัวเองเนาะ
บ่บ่แต่กับผัวเจ้าก็บ่น้อยใจอีกแม่น
<laughs>
ผัวเราก็ดีใจแล้วเห็นคลิปเจ้าเว้าสิ
แม่น
แม่นแล้วภูมิใจที่เราหาเงิน
เห็นเห็นสาวๆงามผัดอยากงามคือเขาบ่แม่นผัวว่าเนาะ
แม่น
อืมโอเคซะเนาะ
งามเป็นตัวเราเองน่ะดีที่สุด
แม่นๆผัวจะได้ภูมิใจเนาะ
แม่น
แม่น
<laughs> ให้น้องหล่าเพิ่นฟังอืมมีอยู่บ่ล่ะคนคุยจริงจังน้องหล่ะ
ก็บ่แน่ใจเขาสิจริงจังนำบ่
คุยได้คุยไปก่อน
แม่น
อืมโดยโดย
เราก็ยังบ่รู้คักเนาะ
แต่เจ้านี่ก็คือเริ่มมีแล้วบ่เจ้านี่
คนคุยบ่
แบบคนแบบที่
เล็งๆไว้นะ
เด่งๆไว้
ที่เล็งไว้ก็มีอยู่
อื
มีเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิ
ม
เล็งนำเราหรือบ่
แม่น <laughs> ย้านเพิ่น
แม่
ก็คือคืออยู่ในใจน้องนะคืออยู่ใน
เล็งหลายคน
แม่น
ใจน้องเสมอเนาะ
แม่น
แม่น
ก็คือลมกันไปก่อนเนาะน้องหละเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
จั่งใดก็
ว่าสิบอกปึ๊บปั๊บเลยก็มันเป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
แม่น
คนเรารู้หน้าบ่รู้ใจ
แม่นเราก็ใช้เวลาเรื่องแบบนี้นะ
แม่นแม่นแม่น เพิ่นก็บ่เชื่อเฮาเฮาบ่เชื่อเพิ่นจังซี้แหละคะแนนเบิ่งใจกันไปก่อนเด้
แม่น
<laughs>
เนาะแล้วคุยโดนบ่แลจังอ่า
แม่
เราจั่งรู้เด้ว่านิสัยใจ่คอกันเป็นแนวใดเนาะบางคนสิก็อดไว้กลั้นไว้ซี้
แม น แม่นแม่น โดย
เดี๋ยวพอโดนๆแล้วก็ค่อยปลงออกว่าซั้นซะค่อยเห็นธาตุแท้ของเพิ่น
แม่นๆ แม่น
อืม
แม่น
งามเนาะแฮงเบิ่งก็แฮงงามน้องก็ได้ให้คน
งามตั้งแต่ทั้งเขาเลย
<laughs> แบบเบิ่งบ่เบื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเอฟ
แม่น
ซี เบิ่งก็
ยิ้มไปนำ
คือในซ่องในซ่องสาวบุญตานี่เขียวปึกเลยพี่น้องเอ้ย
ทางเราก็ยิ้มไปนำ
<laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่เบื่อเด้ยิ้มเนาะแบบเบิ่งไปเพลินๆน้องยิ้มแล้วก็ให้งามว่าซั่นนะ
แม่น ให้สาวบัวเข้าไปเคียงเป็นหยังบ่สาวบัวเข้าไปไหม
บ่
เป็นหยัง
ย้าน เอฟ ซี เพิ่น
ตื่นเลยออกไปเลย
ตื่น แม่น
ฮอดฮอดบ้านสาวบัวเข้า
จากเขียวบ่แม่นจากเขียวเป็นลำเด้
ขาเขียวกลายเป็นดำ
จะเกี่ยวดำกรือ
แม่นๆ
มันก็บ่แม่น
เอ้ยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็สิ
ก็บ่ปานนั้นติ เนาะ
อันทางเฮานี่สิออกกล้องก็พอเนาะ
แม่น
เล็กๆน้อยๆหั้นนะพี่น้องก็คือแบบนั่งร่มเต็มโตนี่ก็เกินคือกันแล้วเฮาก็ได้
แม่น แม่นอยู่
แม่น
อืมคันมาจบงามโอ้ผู้จบผู้งามคือน้องนี่ก็สิเว้าเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เปิดใจเบิดมื้อเนาะ
แม่นเปิดใจเบิดมื้อ
เปิดใจเบิดมื้อสาวบัวอยากเปิดใจยิงแขวอยู่เด้เด้เอ๊ะ
เออมีแต่ว่าถ้าถ้าสนใจทางชาวบัวนี่บ่ยากดอกช่องเพิ่นมีอยู่เนาะน้องละ
อืม
แม่น
ต้องน้องเพิ่นแหละเนาะ
อืม
อ่ะเราก็ได้ยินข่าวว่าน้องก็คือว่าตั้งช่อง
แม่น
YouTube บ่ล่ะ
แม่น
ตั้งแล้ว
โอ้เพิ่นตั้งเอง
ตั้งแล้ว
อืมตั้งใหม่นี่
ชื่อ
แม่น
มื้อใดล่ะ
เมื่อคืนนี้
เนาะแบบ
อืมเฮ็ดเองอะ
แม่น
อิหยังชื่อช่องนะบัว
อ่าสาวบัวเบิ่งแหน่
ให้ เอฟ ซี เฮาติดติดตามเพิ่นหลายๆเนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดแน่เปิดใจแน่
เจ้า แม่น
อือบ่ค่อย
เจ้าสิเกี่ยวกับหยังน้องล่ะทำ YouTube นี่
ยัง ก็ว่าสิเกี่ยวกับแบบชีวิตประจำวันจั่งซี้
โอ
โอ้
เฮ็ดแบบนี้ไปก่อน
ดีดี
แม่นๆก็ดีคือกันน้องล่ะเพราะว่าเราก็สิได้เฮ็ดแบบว่าเราเฮ็ดชีวิตประจำวันแม่นเราเกี่ยว
แม่น จักหน่อยเจ้าก็ได้เกี่ยวข้าว
<laughs> ต้องดีใจแม่นบ่
<laughs>
แม่นแม่น
แม่น
แม่น
เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำสาวสมหวังอ่ะโอ้ยขอยันทางเป็นหอมอยู่ดอก
มา
โอ้ ฝนตกบ่
<laughs>
แม่น
ฝนตกรำข้าว
ต้องหอมข้าว
แม่น
คนเขาขึ้นทางเป็นหอมเด้
<laughs> อ้าหยอกเว้าหัวนัวบอกเว้าหัวม่วนมื้อนี้เนาะ
แม่นพอแบบว่าเราก็สิเว้าแล้วก็
ถ้าบ่เว้าหยอกก็บ่หัวเนาะ
บ่ได้หัวพี่เนาะ
แม่นมันก็ซีเรียสว่าซั่นซะ
แม่น
แม่นๆ
อันนี้เว้าก็พอหัว
อืมเจ้าเฮ็ดเองก็เป็นเนาะ
ก็ตั้งไว้ซั้นแหละ
แม่น
อืม
แม่น
เก่งแม่นี่เฮายังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
ชาวมือตั้งเพิ่นว่าบ่เฮ็ดแม่ซัง
อย่าเว้าซ้ำเอ้ยหัวแม่
<laughs> อย่าเอาความจริงมาเว้าเนาะอืม
แม่นอย่าเอาความจริงมาเล่น
แม่นๆ
มันก็เขาเจ้ารู้บ่ได้เนาะ
<laughs> คือคือน้องนี่เก่งกว่าสาวมืออีกแล้ว
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่นก็ตั้ง
อืม
YouTube เองเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นก็อยากสร้างรายได้ตรงล่ะเนาะ
แม่น
แม่น
เราก็
แม่นๆ
สร้างรายได้เพิ่มเติมแบบว่าคือทางน้องก็ขายออนไลน์แหน่ก็เฮ็ด
โอ้ขายเครื่องออนไลน์นำบ่
แม่นแล้ว
อ
แม่น
เพิ่นก็สิขายอ่าเฮ็ดอ่า
ืม
YouTube พร้อม
YouTube พร้อมแบบซี้นะเพราะ
โดย
หลายอย่างเนาะ
ว่า
ดีๆเนาะเพราะว่ารายได้น้องสิว่าเออเฮาเว้าใน
แม่นแม่น
YouTube แม่มีผู้มีคนเห็นแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าเพิ่นสนใจแล้วก็ทักมาแล้วก็ส่งแม่นบ่
แม่น
อื
แม่น
มดีๆคันว่าขายดีอย่าลืมบอกเอื้อยเด้อสิมาแพ็กซอย
<laughs>
ให้มันเฮ็งเฮ็งปังปังแหน่
เจ้าอันโดยโดยแล้วเจ้าอัน
แม่นเฮงๆปังๆอยู่แล้ว
ขายเครื่องออนไลน์เป็นเสื้อผ้าบ่อิหยังลูกล่ะ
บ่ ขายเกี่ยวกับแบบ เพชรในเกม สิว่าจั่งซี้ก็ได้
โอ้แบบนี่สาวบุญตางง
เกมแบบแอกชัน
งงแล้วเขาบ่เป็นเว้า
แล้วเจ้าบ่เป็นก็คือเงียบไป
เอาเว้าให้ข่อยฟัง
<laughs> อ่าให้น้องเพิ่นบอกมา
อ่าเว้ามาน้องละบ่ก็
มันสิคล้ายแบบเป็นเติมเกม
โอ
เติมเก้ม Free Fire แล้วเด็กน้อยเขาเล่นกัน เป็นเกมยิงกัน
โอ
โอ้
้
อืม
บ่แม่นการพนันบ่เฮาเล่นยิงกันจู้จี้ๆธรรมดา
บ่แม่น <chuckles>
อืมให้เด็กน้อยเล่นนะ
ธรรมดา แม่น
แม่น แบบลูกสาวบุญตาน่าจะเล่นอยู่
โหสมพ่อลูกข่อย แม่ลูกข่อยเล่น จนคุมตาดำ
เออ <laughs>
<laughs>
<laughs> เจ้านี่จากขายนี่เนาะเออก็จังเติมแล้วเติมอีกสิบพันกีบนะ
ก็ยังใครแน่ ยังใครอยู่ดีแต่กระเป๋าแม่สิบ่แปรยามหั้นนะ
แม่นมันสิเปย้อนน้องสมบังเพิ่นขายแล้วอืมก็บ่ฮู้ได้นี่
โอ้
แม่นฮู้โตแล้วคนขายมัน
บ่ โอ้
เอ้ยหยอกหยอกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นๆเราหยอกกัน
คือว่าเด็กน้อยนี่ถ้าเกมนี่เขาจะมาเล่นเด้
แม่น
แม่น
แม่นๆ
อื
บ่คุมื้ออ่าซุมื้อนี้ก็ทันสมัยเนาะเล่นก็ม่วนแบบนี้หั้นนะ
ม แม่นแม่น อืมดีใจนำเด้อซะเด้อขอให้เฮงๆปัง
แม่น
โดย
แม่น
ๆเนาะ
ขอบใจหลายหลาย
เด้อ
แม่นให้ขายดีแบบนี้ตลอดนะ
แม่นแม่น
โดย
แม่น
อืมเดี๋ยวคิดว่าเพิ่นขายเสื้อผ้าแฮ่งสิได้ขายดีเครื่องขายเครื่องสำอางแฮ่งสิได้ขายเนาะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยสิหาเครื่องสำอางมาให้เจ้าประมูลอิหยังเขาเขาว่าอิหยัง
โปรโมต <chuckles>
รีวิวโปรโมตนี่นะ
เออเออเดี๋ยวๆว่าบ่เป็น
โอ้โฮ
<laughs> ขนาดอยากเว้ายังเว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าสิเอาสินค้าตัวใดให้เขาเจ้ารีวิวน่ะเอ้า
เฮ็ดได้บัด
จะจะมีแบรนด์เจ้าเองบ่หึ
หาหาเบิ่งก่อน
<laughs>
<laughs> ไปซื้อขี้เกียจมาให้แล้วก็ให้น้องว่าโฆษณาขายให้แล้วบัด
อาตักนี่มันไก่กายกินได้เนาะแก่บ่ซะ <laughs> โอ้ยสาวบุญตาคือเว้าไปทุกที่
เอ้ ยคนผู้จบผู้งามไปหาขี้เกียจมาให้น้องซ้ำบ่ว่าได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
สิหาเอ้ยสิหาเสื้อผ้าเด้อ
โดย ได้ได้
เนาะ
แม่น
อืม
ประเภทเสื้อแบบแฟชั่นเนาะแฟชั่นงามๆแบบนี้
โอเคนำข่อยบ่ แม่นเพราะว่าน้องนี่ใส่แบบใดก็คือใส่แบบใดก็คือเนาะ
แม่นน่ารักหมด
โดย
อืมแม่นแม่น
ว่าซั่นจ้ะ สาวบัวอยากได้บ่อยากขายบ่สาวบัวกะ
<laughs> เป็นอยากขายหยังเด้นั่งๆคิดอยู่
ขายบ่เป็น
อาหารส้มตำหรือว่าล้างจ้องถ้วย
แม่น <laughs>
<laughs> หยอกสาวบัวพอในหัวเพิ่น
นี่เนาะ อืม
ว่าซั่นจ้ะ
จนสิรับหมู่เว้าเพิ่นก็ได้
แม่น
<laughs> จังได๋ซะเฮาวันนี้น้องสิไปตลาด
แม่นอ้าวก็สิได้ขอตัวแม่นแม่น
ใช่ จบคลิปก่อนเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ให้น้องโดยอืมความความฝันน้องสมหวังเนาะถ้าผู้รักผู้ใหญ่อยากซอยน้องอยากได้หยังน้องล่ะ
อยากให้เพิ่นมาช่วยต่อเติมเรือน
โอ
ยัง
ปูพื้
้
ขาดหยังแหน่เรือนเจ้า
นเรือน
ขาดหยังแน่
ยังขาดพื้นเรือนแล้วก็
หึ
ทาสี
ตากะโลบ่ติดตากะโลบ่
แม่น
โอ
พื้นเฮือ้น
พื้นเฮือนแต่ก็ติดตากะโลเนาะ
โอ้ โดยโดย
โอ้เฮาคิดว่าเพิ่นบ่ได้โบกบ่ได้หยังหยังโดยตกใจเบิดเลยโอเค
บ่
เดี๋ยวว่าเอาดินเก่าซื้ออยู่รถบ่
เออเนาะโอ้ย
บ่
เออ
ก็ยังขาดตากะโลแล้วก็
ปูตากะโล
ทาสีแล้วก็
ทาสี
อืม
เพดาน
โอ
อืมเป็นทุนเป็นหยังของเจ้าอะไรเนาะ
้
แม่น
เออถ้าถ้าน้องมักก็มักคนแบบสไตล์แบบว่า อ่า support เฮาได้สิบ่
แม่น
อืมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
แม่น
อืมอันนี้เว้าจากใจน้องเด้อพี่น้องเนาะ
โดย
แม่น
อืมเข้าใจเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่ เป็นผู้ใหญ่หลายเนาะความคิดน่ะนะ
แม่น แม่น
คือสิแบบอนาคตนี่ไกลอยู่ดอก
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็มีเพิ่น
เนาะน้องล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเองเป็นเอื้อยกกหั้นนะ
อืม
อืมโดยโดย
เพราะว่าก็ส่ำเป็นเสาหลักของพ่อแม่คือกันเดะ
แม่นแม่นพ่อแม่ก็ต้องอาศัยเพิ่นเนาะ
แม่ของ แม่น
โดย
อืมเอาสู้ๆเด้อซะเด้อ
โดย
ขอให้ความฝัน
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นจริงและก็สมหวังสมชื่อ
เป็นจริง แม่นแม่น
<laughs> บ่แม่นสิผิดหวังคือเจ้าว่าว่านี่เด้
<laughs>
อ่าโอเคซะเนาะทางเอื้อยๆก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อสละเด้อ
โดย
โดย
อาเจ้าสบายด
สบายดี
ี
สบายดีน้อง
โดยสบ